ครั้งที่แล้วพี่มาเมื่อไหร่แล้วขอพรอะไรบ้างครับครั้งที่แล้ว
ก็มาเมื่อรอบที่แล้ว รอบที่แล้วก่อนหน้านี้ครับ ก็มาขอท่าน ก็มาไหว้ เพิ่งมาครั้งแรก
อืม
เมื่อเมื่อรอบก่อนหน้านะครับ ก็มาไหว้แล้วก็เห็นเห็นเขากำลังบูรณะโบสถ์อยู่ ผมก็เลยไหว้ ไหว้ พานดอกไม้แล้วก็น้ำแดงไปถวาย แล้วก็ขอโชคท่านครับองค์องค์ท้าวเวสสีเขียวครับ ด้านขวามือ
อืม
เขาบอกว่า ถ้ามีโชคมีลาภแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยทำบุญครับ ก็ล้วงตอนนั้นล้วงได้ได้เลขเก้าเจ็ด ครับ ตอนนี้แต่รอบนั้นหวยมันหวยมันอั้นครับก็ ก็ไม่ ไม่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 ได้เยอะไม่ได้เยอะครับ ก็ก็เลยพองวดล่าสุด ก็เลยยกมือขอท่านอธิษฐาน อธิษฐานมาว่า ถ้าถูกเยอะๆขอขอให้ถูกเยอะๆรอบนี้จะได้มาทำบุญเขาบอกบอกเขาเลยว่าให้ออกเก้าขอให้ออกเลขเก้าศูนย์ห้า ก็หวยก็ออกมาเต็มๆเลยครับ
ตรงเลยนะครับ
ตรงๆเลยครับ ได้หลักล้านเลยครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ มีโอกาสก็ได้มาทำบุญที่นี่ครับ ก็เอาเงินมาถวายหลวงพ่อ ก็
ได้ข่าวว่าบอกโชคกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบอกบอกโชคกับเพื่อนๆไปก็ถูกถูกกันเยอะครับ ก็คนละสองแสนแสนหนึ่งอะไรเนี่ยครับ ถูกกันเยอะหลายคนมากเลยครับ ก็เพื่อนที่ว่าทำงานด้วยกัน ครับ รอบนี้เขาก็ฝากเงินมาทำบุญก็ถ้าใครอยาก มีโชคก็ผมว่าลองก็ลองมาดูนะครับ มากราบมาไหว้แล้วคือ อันดับแรกเลยเราได้บุญด้วย คือได้ทำบุญสิ่งแรกที่เราได้ทำบุญ แล้วก็ได้ดำรงให้พุทธศาสนาคงอยู่ครับได้ร่วมบูรณะโบสถ์เนี่ยสิ่งที่เราสิ่งที่เราได้เลย ส่วนไอ้โชคลาภเราก็ เป็นเป็นเป็นผลพลอยได้ที่ว่าเรามาก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับ ก็ขอท่านท่านท้าวเวสท่านก็เมตตาให้มาครับ
อืมได้ข่าวว่างวดนี้เอาเงินไปซื้ออะไรครับ
ก็รอบนี้ก็ไปไปซื้อรถเลยครับ
อ๋อรถเก๋งเลยครับ
ครับ แล้วก็ได้ได้ได้รถ ได้รถฟรีอะครับ